โครงสร้างของสารประกอบไอออนิกเราจะมาดูกันว่า pattern ของไอออนิกจะมีกี่ pattern ปรากฏว่า pattern โครงสร้างของไอออนิกจะมี4 pattern ค่ะ นี่คือ pattern ที่1 2 3 4 จะมี4 pattern ค่ะ โดยค่ะ ใจเย็นๆค่ะ ในไอออนิกเราเคยเรียนตอนต้นแล้วค่ะไอออนิกก็จะมีไอออนบวกกับไอออนลบ จากนั้นค่ะ เงยหน้าดูบนจออย่างเดียว ไม่ต้องโจทย์ค่ะไอออนิกจะมีไอออนบวกไอออนลบ โดยค่ะไอออนบวกไอออนลบ สมัยเราเรียนม.ต้น บวกลบ เอ๊ะประจุต่างกัน แม่งก็จะมีแรงดึงดูด เพราะฉะนั้นนี้มีแรงดึงดูดค่ะ ในขณะที่ไอออนิกมันก็จะมีไอออนบวกลบอีกมากมายเต็มไปหมดเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วไงแก แล้วนี่เนี่ยบวกบวก อุ้ย เกิดแรงผลักค่ะ ถูกไหมถ้าประจุชนิดเดียวกันเกิดแรงผลักบวกบวกก็เกิดแรงผลัก เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเกิดแรงผลักก็จะอยู่ห่างออกค่ะ อีกรอบ ลบลบก็เกิดแรงผลักทำให้มันอยู่ห่างออกค่ะ จากนั้นมันจะเกิดภาวะสมดุล สมดุลที่มีทั้งแรงบวกลบดูดกัน แล้วก็มีแรงผลักจนเกิดผลึกได้ 4 แบบค่ะ เพราะฉะนั้น 4 แบบนี้เกิดจากการ balance ระหว่างแรงบวกลบ คือแรงดูดกับแรงผลักอะค่ะ balance ออกมาได้ 4 โครงสร้างนี้ค่ะจบจากนั้นตะกี้เป็นภาษาชาวบ้านค่ะ ในหนังสือเนี่ยก็จะมีคำพูดนะคะ ดูวิชาการนะคะเขาพูดว่าไอออนิกมีโครงสร้างที่แน่นอน ประกอบด้วยไอออนบวกและลบค่ะ โดยค่ะ กรณีไอออนต่างชนิดเช่นบวกกับลบ ก็จะมีแรงดึงดูดเข้าใกล้กัน ในขณะที่แรงนะคะ แรงผลักก็จะเกิดจากไอออนชนิดเดียวกัน เช่นลบกับลบ บวกกับบวกก็เกิดแรงผลัก เพราะฉะนั้นมันจะมีทั้งแรงดูดและแรงผลักขีดเส้นใต้ มีแรงดูดและแรงผลัก จากนั้นก็ balance กัน เกิดโครงสร้างขึ้นมากี่แบบ 4 แบบค่ะ โดยเปลี่ยนสีปากกาไฮไลท์ สีอะไรแป๊บนึงค่ะ กูหาสีปากกาก่อนปุ๊บ โดยค่ะ มันจะมีคำพูดนี้สีส้มสำคัญมาก เขาบอกว่าไอออนที่มาล้อมรอบไอออนอื่นจะมีจำนวนมากน้อย บางทีมีไอออนที่มาล้อมรอบ 6 คน บางทีมีไอออนที่มาล้อมรอบ 8 คน บางทีมีคนมาล้อมรอบเราแค่ 4 คน เอ๊ะทำไมล้อมรอบเรา 4 คน 8 คน 6 คน มันขึ้นอยู่กับปัจจัยใด การที่จำนวนมาล้อมรอบจะมี 8 คน 6 คน มันขึ้นอยู่กับขนาดไอออนค่ะ อีกรอบการที่จะมีคนมาล้อมรอบ6คน8คน4คนการที่จะมีคนมาล้อมวงเราเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับขนาดค่ะ เหมือนเล่นเกมเลยค่ะถูกไหมคะเล่นเกมถ้าสมมติว่า monster เนี่ยค่ะขนาดเล็กอะค่ะเราก็ไม่ต้องใช้อาวุธเยอะค่ะแต่ถ้าสมมติขนาดใหญ่เงี้ยค่ะอาจต้องใช้อาวุธเยอะ8ตัวเลยอะไรประมาณนี้เธอมาเล่นเกมเลย <laughs> นี่คนสอนบ้าเกมค่ะเพราะฉะนั้นการจะมีคนมาล้อมรอบ6คน8คนเราจะไปล้อมวงศัตรูเนี่ยนะคะล้อม8คน4คนหรือว่าทีม6คนก็ขึ้นอยู่กับขนาดของศัตรูค่ะจบ ยกตัวอย่าง2อันนี้สิ่งที่เหมือนกันคือคลอรีนเหมือนกัน นี่ก็คลอรีนนี่ก็คลอรีน แต่สิ่งที่ต่างกันคืออันนี้โซเดียมอันนี้ซีเซียม แต่อย่าลืมนะโซเดียมก็เป็นธาตุหมู่หนึ่ง ซีเซียมก็เป็นธาตุหมู่หนึ่งเหมือนกันค่ะ แต่ที่ต่างกันคือ โซเดียมอยู่คาบ3มีแค่3ชั้นค่ะ แต่ซีเซียมคาบ6มี6ชั้น1 2 3 4 5 6ก็ใหญ่กว่าค่ะ เพราะฉะนั้นเห็นไหม หมู่เดียวกันคือหมู่หนึ่ง แต่คนมาล้อมรอบต่างกันเลยอันนี้มีล้อมรอบ6คนอันนี้ล้อมรอบ8คนทำไมจำนวนคนที่มาล้อมรอบต่างกัน ขึ้นอยู่กับขนาดค่ะ อันต่อมาเห็นประโยคที่เป็นสีแดงไหม ขีดเส้นใต้โดยเราจะเรียกจำนวนไอออนที่ล้อมรอบไอออนอื่นว่าเลข coordinate number ขีดเส้นใต้สีชมพู ขีดเสร็จอ่านในใจหนึ่งรอบเราจะเรียกจำนวนไอออนที่มาล้อมรอบไอออนตรงข้ามว่า coordinate number ยกตัวอย่างเช่นพี่บอกว่าพี่เนี่ยมี monster มาล้อมรอบ6คน พี่ก็จะบอกว่าพี่มี coordinate เป็น6เอาใหม่ถ้า coordinate เป็น8ก็หมายถึงพี่มี monster มีศัตรูมาล้อมรอบ8คน โอเคนะ <laughs> ประมาณนี้ฉันก็จะใส่เพราะฉันน่ารักแคลเซียมฟลูออไรด์ จากนั้นฉัน ก็จะมาหา ตัวเลขที่ใส่ในแคลเซียมซึ่งฉันบอกแล้วการจะหาตัวเลขมาใส่ในใครให้ดูธาตุตรงข้าม เพราะฉะนั้นฉันจะดูธาตุตรงข้าม ดังนั้นฉันจะหาตัวเลขมาใส่ในแคลเซียมฉันจะไม่ดูแคลเซียมแต่ฉันจะดู F ค่ะกูก็เลยจะไปดู F 1ตัว ว่า F แต่ละตัวเนี่ยจะมี Cl ล้อม กี่คนมี Cl ล้อมหูลายมือกูเนี่ยต้องไปหา คัดลายมือไทยแล้วเธอ ไปดู F 1 ตัวว่ามี Cl ล้อมเท่าไหร่ F คือสีขาวดูสีขาวตรงไหนก็ได้ดูตรงนี้ก็ได้ตรงไหนก็ได้เธอนี่ตรงดูตรงไหนก็ได้เธอดูตรงไหนตรงไหนอ้าวสมมติกูดูตรงไหนดีอ้าวดูตรงนี้ละกันอันนี้นี่นี่ เราไปดู F สีขาวนี้ไปดูศัตรูทิ่มกี่คนโอ้โหพูดน่ากลัวคนที่1ศัตรูทิ่มศัตรูทิ่มคนที่2ศัตรูทิ่มคนที่3ศัตรูทิ่มคนที่4เพราะฉะนั้นมีคนทิ่มทั้งสิ้น4คนใส่เลข4ค่ะโยม พี่คะหนูไม่ดู F ตัวนี้ได้ไหมคะได้ค่ะไปดู F ตัวอื่นจดให้เสร็จก่อนสมมุติฉันจะย้ายไปดู F ตัวอื่น จดรูปนี้ให้เสร็จก่อนนะเดี๋ยวฉันจะไปดู F ตัวอื่นว่ามันยังได้4ไหม อ่ะฉันเปลี่ยนฉันไปดู F ตัวอื่นจริงๆอ่ะฉันไม่ชอบดู F ริมๆเพราะว่าอาจจะถูกตัด section หายไปลองดู F ที่อยู่ตรงกลางสินี่เธอตรงนี้ตรงกลางเลยถูกไหมเนี่ยตรงกลางหล่อนดูเพราะว่าพูดตรงกลางมันไม่ค่อยตัด section ไอ้ริมๆอย่างเงี้ยน่ากลัวด้วยซ้ำริมๆมันตัด section หายไปเพราะฉันดูตรงกลางอันนี้ตรงกลางนะเธอถูกกลางนี่ก็กลางนะถูกไหมอ่ะเราก็ดูอันนี้อ่ะเธออันนี้ ดูซิว่ามีศัตรูมาทิ่มมันก็ต้องลากเส้นต่อนะเธออันนี้ลากเส้นต่อตัวที่1อู้ลายมือดีแล้วก็เธอ ตัวที่1อันนี้ลากเส้นต่อตัวที่2นี่ศัตรูมานะลากเส้นต่อตัวที่3ตัวที่4เพราะฉะนั้นมีศัตรูมาทิ่ม4คน4คนก็ใส่เลข4จบ ต่อมาพี่จะหาตัวเลขมาใส่ใน F ฉันบอกแกแล้วการจะหาตัวเลขมาใส่ใน F จะไม่ดู F แต่ดูธาตุตรงข้ามธาตุตรงข้าม F ก็คือ แคลเซียมดูแคลเซียมตัวไหนก็ได้จะดูแคลเซียมสีฟ้าตัวไหนก็ได้สมมติฉันดูตรงนี้นี่มันครบดีอะตรงนี้ นี่ฉันลืมเขียนมาล้อมรอบ4ตัวขออภัยล้อมรอบ4ตัวโอ้โหลายมือดีไหม มาเลยฉันจะหาตัวเลขมาใส่ใน F แต่ฉันไม่ดู F ฉันจะดูธาตุตรงข้ามคือแคลเซียม แล้วก็ดูเลยแคลเซียมมีศัตรูมาทิ่มกี่คนอันนี้คนที่1ที่ทิ่มอู้ตะลายมือ <laughs> เนี่ย1 2 3 4 5 6ก็ทำไมเยอะจังวะศัตรูมันเนี่ย7อันนี้คือทำชั่วมากแล้วมึง8ค่ะไปด่าพ่อล่อแม่เขาเพราะฉะนั้นมีศัตรู8ใส่เลข8ค่ะโยม พอมีศัตรูนะคะ monster 8แล้วก็ใส่เลข8ค่ะ เมื่อได้เสร็จเอาตัวเลขพวกนี้ทอนเป็นอัตราส่วนต่ำที่สุด4ต่อ8เอา4หารลูก4 1 4 4 2 8และเมื่อเราทอนเป็นอัตราส่วนต่ำที่สุดนี่คือเลขห้อยค่ะ นั่นแปลว่าสูตร3ประกอบตัวนี้แคลเซียมห้อย1 F ห้อย2นี่คือเลขห้อยค่ะลูก1 2ถูกไหมนี่เลขห้อยแกดูบนจอเนี่ยเลขห้อย1เลขห้อย2ซึ่งห้อย1ไม่เขียนฉันก็เลยลบ1ทิ้งนี่ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมสูตรนี้จะต้องเป็นแบบนี้เธอตรงกันพอดีจบให้เวลาจด สิ่งที่สำคัญคือบรรทัดนี้ค่ะ อัตราส่วนอย่างต่ำของไอออนบวกไอออนลบ มันคือสูตร และขีดเส้นใต้อีกหนึ่งรอบอัตราส่วนอย่างต่ำของไอออนบวกไอออนลบเป็นสูตรดอกจัน 8,000 ล้านดอก อัตราส่วนไอออนบวกไอออนลบเป็นสูตรฟังแล้วไม่เข้าใจเนี่ยแก เนี่ยอัตราส่วนไอออนบวกไอออนลบเนี่ยอัตราส่วนเธอ ก็คือสูตรอ๋อ นี่คืออัตราส่วนเนี่ยอัตราส่วน1ต่อ2ก็เป็นสูตรค่ะ โครงสร้างผลึกไอออนิกให้ x เป็นไอออนบวก y เป็นไอออนลบ โดยขีดเส้นใต้ y ล้อมรอบแต่ละ x อยู่4เอาประโยคนี้มาวาดรูปสิ แปลว่าอะไร y ล้อมรอบแต่ละ x อยู่4หมายถึงสมมุติ ถ้าเรามี x ตัวหนึ่งใน x 1ตัวจะถูก y ล้อมรอบ4คนค่ะมาวาดรูป ในแต่ละ x ก็มี y ล้อมรอบ4คนใช่ไหมอันนี้ y คนที่1เอามาทิ่มนี่ y คนที่2ก็มาทิ่มนะคะแม่เดินผ่านงงอะไรมาท่งมาทิ่มนะนี่คนที่3คนที่4เห็นไหมมี4คนนี่มาทิ่มจบนี่คือการเขียนจากคำพูดของเขา เขียนให้มันสวยงาม ชอบที่สวยงามแล้วเหรอ ต่อมาอีกประโยคหนึ่งไฮไลท์ x ล้อมรอบแต่ละ y อยู่2อ่ะช่วยเขียน แสดงว่าแต่ละ y หนึ่งเนี่ยเธออ่ะแต่ละ y ตัวหนึ่งก็จะมี x มาทิ่มกี่คน2คนอ่ะ x ตัวที่1 x ตัวที่2โหลายมือกู เมื่อได้เสร็จค่อยหาใครเป็นประจุก่อนอื่นเรามาหาสูตรก่อน เราจะมาหาสูตรอันนี้เป็นยังไงมาเลย x ต่อ y พี่จะหาตัวเลขมาใส่ใน x เนี่ย หัวใจทำไงดีฉันบอกแกแล้วการจะหาตัวเลขมาใส่ในใครให้ดูธาตุตรงข้ามถ้าฉันจะหาตัวเลขมาใส่ใน x ฉันจะไปดู x ฉันจะไปดู y ค่ะ ฉันก็จะไปดู y อ่ะฉันก็ดู นี่ตรงนี้ก็จะเห็นว่า y 1ตัวมี x มาล้อมรอบ2ค่ะอีกรอบ ฉันหาตัวเลขมาใส่ใน x ฉันจะไปดู x ฉันจะดูธาตุตรงข้ามฉันจะไปดู y ฉันก็ไปดู y ว่า y 1ตัวมี x มาทิ่ม2เพราะฉะนั้น x มาทิ่ม2ค่ะโอ้ยเราเริ่มง่ายแล้ววะ ต่อมา อ่ะอันนี้ นี่ ฉันจะหาตัวเลขมาใส่ใน y ถ้าฉันจะหาตัวเลขมาใส่ใน y ฉันไม่ดู y ฉันจะดูธาตุตรงข้าม ธาตุตรงข้าม y ก็คือ x นี่ ก็ไปดู x มีศัตรูมาทิ่มกี่คน4คนค่ะเพราะฉะนั้น x 1ตัวมีคนมาทิ่ม4คนใส่เลข4ค่ะจบ จากนั้นทำยังไง ฉันเพิ่งพูดค่ะ ให้เองเอาเลขพวกนี้มาทอนเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำค่ะ เองจะได้สูตร เพราะฉะนั้นไอ้2 4เนี่ยให้เราทอนเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำ2 4ก็เอา2หาร ก็เป็น1ต่อ2ค่ะ นี่คืออัตราส่วนอย่างต่ำเนี่ยคือตัวเลขที่เราทอนเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำแล้วพี่ก็เขียนนี่คืออัตราส่วนอย่างต่ำอัตรา ส่วนอย่างต่ำโอ้โหลายมือดีไหม โอ้ย ถ้าอัตราส่วนอย่างต่ำเป็น1ต่อ2เราก็จะได้สูตรแล้วเธอ สูตรคืออะไร x 1 y 2เธอจบ ซึ่งห้อย1ไม่เขียนถูกไหมห้อย1ไม่เขียนเพราะฉะนั้นตัดทิ้งปุ๊บเพราะฉะนั้นสูตรก็คือ x y 2เมื่อได้สูตรเสร็จเราก็แค่ไปเช็ค choice ค่ะว่า choice ใดเนี่ยนี่คือค่าประจุนี่คือประจุถูกไหมโจทย์บอกนี่คือประจุ หล่อนก็ไปเช็คค่ะว่า choice ใดการที่ประจุเท่านี้มันได้สูตรแบบนี้จริงไหม เริ่มที่ข้อ1ช่วยกันข้อ1บอกว่าให้ x ประจุบวก1บวก1ส่วน y เป็นประจุลบ1เองก็ไขว้เลข จริงๆไม่ต้องไขว้ก็ได้เพราะฉันบอกแล้วถ้าประจุเท่ากันบวก1ลบ1บวก2ลบ2ก็ทอนได้1ต่อ1เพราะฉะนั้นสูตรสำหรับข้อ1จะเขียนเป็น x y นี่คือข้อ1สูตรจะเป็นแบบนี้ซึ่งเราหามาแล้วว่าสูตรต้องเป็น x y 2ไม่ใช่ x y จึงทำให้ข้อ1ผิด เนี่ยมันง่ายอะเนี่ยอดีตข้อสอบเข้ามหาลัยโอ้บังค่ะกูบังขออภัย ต่อมาข้อ2สูตรก็ให้ x เป็นบวก2ได้ไหมอ่ะคิดอ่ะ y เป็นลบ4ได้ไหมอ่ะก็คูณไขว้ในหัวใจเธอ เนี่ยมันก็จะยากใช่ไหม ก็คูณไขว้ไปจะไปรอในชั้นอ่ะคูณไขว้ นี่คือเสียงคูณไขว้ก็จะเป็น4 2ก็จะเป็น x 4 y 2ซึ่ง x 4 y 2ถ้าทอนแล้วก็จะเป็น2ต่อ1เนี่ยครูขยับตรงนี้ก่อนนะ ซึ่ง2ต่อ1สูตรก็ไม่ตรงกับที่เราต้องการเราต้องการ1ต่อ2ไม่ใช่2ต่อ1ก็ผิดข้อนี้ก็ผิดอีกแล้วแต่ละจักเงา ข้ามมาข้อ3เอ้ข้อ3ก็ไม่ได้ข้ามนะ <laughs> เขาบอกว่า x เป็นบวก3สติสตางค์คนสอนใจลอยไปเล่นเกมแล้วเนี่ย อันนี้ลบ2คูณไขว้ในหัวใจเธอ แฟกแฟก อันนี้ก็จะเป็น2 3เพราะฉะนั้นถ้าเราเชื่อข้อ3สูตรจะเป็นอะไรตอนนี้หล่อนเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเหลือกูอยู่คนเดียวค่ะจะเป็น x 2 y 3ซึ่งสูตร x 2 y 3ก็ไม่ตรงกับที่โจทย์ให้แปลว่าข้อ3ก็ผิดจ้าก้าว ข้อ 4 ก็จะเหมือนกับ choice 2ค่ะ choice 4ก็จะเหมือนกับ choice 2ลองไปทำเองนะเพราะฉะนั้น choice 4เหมือน choice 2ก็ผิด คำตอบคือข้อ 5 แล้วลองมาดูทำไมข้อ 5 ถูกต้องลองมาเขียนข้อ 5 เพราะเราน่ารัก เขาให้ x เป็นบวก 4 y เป็นลบ2ดูเสียงดิ ง่วงจัง มันมีอาชีพที่นอนทั้งวันไหมเนี่ย <laughs> แล้วการนอนวันประมาณ 15 ชั่วโมง 2 4 นอนกินบ้านกินเมือง มันมีอาชีพที่คุณนอนไหมมีไหมนี่อยากถูกหวยมากถูกหวยปุ๊บไม่ต้องทำงานเลยอย่าเพิ่งเมามากเป็น x 2 y 4 2 กับ 4 ทอนเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำเป็น1 ต่อ 2เนาะจะมีอาชีพนอนกูชนะเลิศแน่เลย แข่งโอลิมปิกอาชีพนอน <laughs> ตัวแทนดาวโลกปรากฏห้อยหนึ่งไม่เขียน ปรากฏสิ่งที่เขียนเป็นไงลูกตรงแสดงว่าสูตรตรง นั่นแปลว่าถ้าสูตรตรง แปลว่า x กับ y ควรจะมีประจุเท่ากับช้อย5ก็ถูกต้อง ตอบข้อ 5 และนี่คืออดีตข้อสอบเข้ามหาลัยหนูทำได้ลูก